นี่ผมทำปูพริกไทยดำนะทุกคนปูผัดพริกไทยดำนะครับ ทอดปูให้สุกก่อนนะครับแล้วก็นี่ครับจะมีเครื่องนะครับอย่างที่ทุกคนรู้นะครับหอมใหญ่พริกชี้ฟ้า พริกหยวกนะครับต้นหอมแล้วก็พริกไทยดำนะครับแล้วก็จะมีเนยด้วยผมใส่เนยด้วยทุกคน เพิ่มความหอมนะครับ ลูกไนท์ฟู้ดขอบคุณมากๆครับ thank you very much นะครับย่าโมส้มหวานสวัสดีนะครับ ขอบคุณ 21 ไลค์นะขอบคุณทุกคนที่กด love กดไลค์ให้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ นี่ลูกค้าไม่มีนะผมก็สามารถ อธิบายได้นะครับ <laughs> ตอนไม่มีก็ไม่ว่ากันเนาะตอนนั้นเนาะพี่เนาะ ทุกคนนะครับตอนไม่มีนี่ผมต้องรีบนะครับให้ทานกับลูกค้าทานนะครับ นี่ครับ น้ำซุปนิดหน่อยนะครับ ผงปรุงรสนะครับ น้ำตาลนะครับ น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วดำครับ ตอนนี้ก็เคี่ยวน้ำนิดหน่อยครับให้เข้ารสให้เข้าในเนื้อปูนะแค่นั้น นี่ผมใส่น้ำปลานิดหน่อยครับทุกคน สุดท้ายนะผมใส่แป้งมันด้วยนะครับ ได้แล้ว นี่นะครับสุดท้าย ปูผัดพริกไทยดำนะครับใส่จานนะครับประดับจานนิดหน่อย ประมาณนี้นะใส่ดอกไม้ประดับจานออกครับโอเคนะครับ ปูผัดพริกไทยดำครับ